สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สู้ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะบรรดาผู้ชมที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ และก็ที่อยู่กันทางบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นบนรถทัวร์หรือสถานที่ต่างๆที่เปิดวิดีโอของ เอส ที ดู
ครับ
ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆครับ
ครับ
ก็ยังไงแล้วถ้าหากอยากจะมีความสุขกันเยอะๆก็เช่าวิดีโอของ เอส ที ไปดู
โดยภายใต้การนำของรายการจี้เส้นคอนเสิร์ต
ครับหรือจะเป็นพระรามเก้าพลาซ่า
พระรามเก้าพลาซ่านี่ได้ข่าวว่าเขามีสองสาแขน
สสาขา
ขาไม่พักนี้ไม่ว่างใช้แขนแทน
ฮะ อ๋อ
ก็เป็นสาขาพระรามเก้าซึ่งอยู่ที่ถนนพระรามเก้า
หนึ่งสาขา
นั่นคือสาขาหนึ่ง
ครับ
ตรงแยกรามคำแหง
และสาขาสองนะฮะ
สาขาที่สองของเรานี่จะอยู่ที่พระรามสาม ถนนพระรามสาม
อ๋อ แถวแถวพวกสาธุประดิษฐ์แถวนั้นแหละฮะ
แถวนั้นนะฮะตรงแยกถนนตก
อ๋อ
สองที่นี่บริหารงานโดยคุณสมยศสุทธาลุน
สุภางกูล
สุทธางกูล
นะคุณไปแสดงทุกวัน
ก็เจ้าของและผู้จัดการเดียวกัน
จำนามสกุลเจ้าของเขาไม่ได้
แล้วก็เมอร์รี่คิง
ครับ
มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
อ๋อเมอร์รี่คิงนี่บอกตามตรงเลยฮะ
ครับ
อย่ามาครับ
ทำไมฮะ
อย่ามาเกินสิบโมงเช้า
อ๋อเพราะว่า
ต้องมาถึงปุ๊บเนี่ยคุณจะเข้าไม่ทันว่าคนที่เขามาเที่ยวเยอะ
เยอะ
จับจ่ายใช้สอยสินค้าต้องมาแต่วันๆหน่อย
ใช่เพราะว่าช่วงนี้มีการ
โอ้โห
ลดราคารถกระหน่ำ
โอ้โหจริงเหรอฮะ
ลด แปดสิบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้แล้วเขาจะเหลืออะไรล่ะคุณ
อ่ะจริงๆอย่าคุณเคยไปกินไอ้งี้ดีกว่า
ฮะ ฮะ
เสื้อยืด
ครับ
ราคาราคาเท่าไหร่ยี่ห้อดีๆอย่างสมมติยี่ห้อรีวาย
รีวายเสื้อยืด
คุณเคยซื้อตัวละเท่าไหร่
ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยกว่าบาทคุณมาที่นี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ลดปั๊บแล้วจะเหลือเจ็ดร้อยกว่าบาท
นี่ว่าทานโทษฮะลดลดหรือเพิ่มฮะ
อันนี้ลดไหมฮะ ไม่หมายถึงคุณซื้อได้สามตัว
โอ้โหสามตัวเลย
สามตัวเจ็ดสิบบาท
แหมพูด
มีที่ไหน
พูดกับคุณนี่งงกันนะฮะ
นี่พูดเรื่องจริง
คุณจะ
รองเท้าหนังที่คุณใส่คัตชู
ครับผม
ที่คุณใส่นี่เทวินใช่ไหม
แม่คุณรู้ได้ยังไงตาถึงนี่ฮะ
ผมมองในอย่างน้อยๆก็ต้อง สองพันเจ็ดร้อย หรือ สองพันแปดร้อย
โอ้โหไม่เอาฮะเราอย่าเอาราคา
คุณมาที่นี่
เท่าไหร่ฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นเงินเท่าไหร่
แปดสิบบาท
นี่คุณจะบอกรองเท้าผมแปดสิบบาทใช่ไหม
ไม่ได้พูดเรื่องจริงแต่คุณสามารถใส่ได้ถึงหกเข่ง
เออ หกเข่งโอ้โห
รองเท้าคัตชู
ถูกจะบอกใครไอ้เรื่องของใช้
มีไหมนี่ที่ผมพูดนี่มีไหม
มีฮะ
ที่อื่นไม่มีแต่เมอร์รี่คิงเรามี
อย่าพูดถึงของใช้พูดของกินดีกว่า
ของกิน
อ่า
คุณจะทานอะไรอ่ะ
ชั้นหกครับไม่
ชั้นหกร้านอาหารเยอะ
แม้แต่คุณเจมส์เรืองศักดิ์รอชูศักดิ์รู้จักคุณเจมส์ไหมฮะ
คุณข้าวมันไก่
อ่าเขามาทานที่นี่ปุ๊บทานข้าวมันไก่ปั๊บกลับไปเขายอมนะฮะยอมเป็นข้าวมันไก่เลย
เพราะอะไรอ่ะ
อร่อยมากฮะ
เพราะอร่อยแล้วก็ราคาถูก
ครับ
และขอประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อย
อะไรฮะ
นี่เป็นของพี่ชายเราเอง แพพี่โก่ง
แพ
รีสอร์ท อยู่ที่กาญจนบุรี
อ๋อเป็นแพที่อยู่บนน้ำเหรอฮะ
อ่าถ้าคิดว่าว่างหรือว่าอาจจะไปเที่ยวที่นั่น แพพี่โก่ง
มีอะไรบ้างฮะสนุกหรือเปล่า
มีของเล่นต่างๆนานาสนุกกับเจ็ตสกี
อ่ะ โอ้โห
เรือกล้วย
อ่า
เรือเร็ว
อ่า
จานบิน
แน่
ล่ม
โอ้โห
พร้อมด้วย ดิสโก้เทคลอยฟ้าลอยน้ำ <laughs> มีหลายอย่างโทรศัพท์ไปก็ได้นะ
เบอร์อะไรฮะ
เจ็ดสี่ห้า สองสองสามแปด
ย้ำ
เจ็ดสี่ห้า สองสองสามสี่ อ่าสองเบอร์เลย
สองเบอร์เลย แล้วเราจะไปสักสิบคนจะพอไหมครับ
อย่าว่าแต่สิบคนเลย
ฮะ
บริษัททั้งบริษัทสองร้อยกว่าคนไปที่แพเขาได้
โอ้โหไม่
เพราะแพของเรานี่ยี่สิบสามสิบแพต่อกัน
จริงหรือเปล่าครับ
แล้วราคาเป็นเองคิดเป็นค่าหัวต่อคน
โอ้โหทำไมถูกอย่างนั้น
หัวละเจ็ดสิบบาท พอตัดแล้วมีซอยและมีสระให้อีก
มีเออไม่ใช่ร้านตัดผม
ไม่ใช่แหละ
อ่า
ไปที่แพพี่กง
เที่ยวเมืองไทยกินของไทยใช้ของไทยร่วมใจกันประหยัด
เอ๊ะแล้วตลกของคุณนี่คณะอะไรครับ
อ๋อคณะผมคุณไม่รู้จักหรอกครับแป๋วแป๋วบ้านโป่ง
อ๋อตลกแป๋ววัดโป่งเล่นดีดิคณะนี้
ได้รางวัลเมขลาปีสามเก้าคุณแป๋วเราเป็นคนได้
เหรอ
น่า
แล้วสมมติผมจะติดต่อ
ติดต่อไม่ยากครับติดต่อที่เบอร์โทรผู้จัดการของเราก็ได้
ใครฮะคุณสัตวแพทย์
นี่ฮะ เขาเรียกว่าคุณเกษมนะหรือคุณหมอ
อ๋อคุณ
คุณหมอเสียงเสน่ห์
คุณเกสม
เกษม
เออนั่นแหละ
มึงเรียนโรงเรียนอะไรอ่านไม่จบ เบอร์โทรของคุณหมอนี่เขาเบอร์อะไรไม่รู้ไหมฮะศูนย์หนึ่ง
อ๋อศูนย์หนึ่ง
สี่เก้าสอง สี่หนึ่งสามศูนย์
อ๋อติดต่อ
อย่าลืมนะฮะติดต่อคุณหมอได้หรือจะติดต่อคุณแป๋วบ้านโป่งเราไปแสดงละครไปโชว์ตัวโทรที่เบอร์คุณแป๋วก็มี
ได้ เบอร์อะไรครับ
ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เก้า ห้าสองห้าเจ็ดนะฮะ
<laughs> ส่วนเบอร์ผมไม่ต้องโทรครับ
ทำไมครับ
ถูกตัดไปแล้วครับ ไม่มีตังค์จ่าย
เหรอ
ก็เหมือนอย่างกับเพจคุณเนี่ย
ทำไมฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่
อ๋อซื้อมา สามพัน กว่าบาท
สามพันกว่าบาท
ครับผม
ที่บ้านผมขายเป็นโลคุณเชื่อไหม
แก ขายเป็นโลเลยฮะ
จริงๆ แต่ว่าใช้ไม่ได้นะมีเป็นกิโล
คุณ อ๋อคุณเที่ยวดูถูกเขาผมทุกวันนี้ไม่มีอะไรพกเลยเนี่ยฮะ
ไม่มีฮะ
ครับ
แต่พกเมียมาด้วย
มีเมียแล้วเหรอ
ครับ
ตายทุเรศคนเขาก็หลงจีบอยู่เขาชอบอยู่หลายคน
บ้าคุณปีนี้ผมก็ย่างยี่สิบสามแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยหน้ามือเลคิงเขาถามว่าคนที่ใส่สูทผูกเนคไทนั่นก็ชื่ออะไรหล่อจังเลย
เอ๊ะ
เขาขอเบอร์โทร
จริงอ่ะ
ผมไม่ให้เขาไปถามหาชื่อเขาได้เขาชื่อสมพงษ์ฮะ
เพราะอะไร ใคร สมพงษ์ไหน
สมพงษ์เป็นกระเทย ผู้ชาย
โอ้โถแล้วบอกผู้หญิงทุเรศเอางี้ดีกว่า
เอาไง
ปีนี้เป็นปีอะไร
ก็เป็นปีปีเสือครับปีขาน
ไม่ใช่ Amazing Thailand
ใช่ก็รู้อยู่แล้ว
เขาเรียกปี Amazing Thailand
ถูกต้อง
ศิลปะไทยควรจะอนุรักษ์เอาไว้ ภาคเหนือมีอะไรภาคเหนือ
อ๋อ ภาคเหนือก็มีลำฟอนเล็บ
ภาคกลาง
ภาคกลางก็ ต้องเป็นเกี่ยวกับ
ลิเกลำตัด
ลิเกละคร
อ่าถ้าภาคใต้
ภาคใต้ก็ต้องเป็นหนังตะลุง
มโนรา
มโนรา
วันนี้ผมจะเอาศิลปะทางภาคกลางมาให้ได้ชมกัน
อะไรฮะ
ลิเก
ลิเก
รู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกลิเก
ไม่รู้ว่าผมไม่เคยจะลิเกไม่รู้จักลิเก
สมัยก่อนนี่ลิแปลว่าลิเริ่ม
อ่า
เกหมายถึงเกเร ลิเกรวมกันลิเริ่มจะเกเร ทางกรมศิลปากรฟังแล้วไม่ไม่ค่อยดีเปลี่ยนเป็นนาฏดนตรีอ่า
ครับ โอ้โห คุณนี่รู้เยอะจริงเป็นลิเกหรือเปล่าเนี่ย
รู้มากไงทุกวันจะไม่มีใครคบ
รู้เยอะจะหายรู้มากได้ยังไง
แชร์ยังเปลี่ยนสักสี่ร้อยเลย
จะ
ทำไมมีอะไรไหม
ก็ไม่เกี่ยวเรามีดอกส่งครับฮะ
อย่างวันเนี้ยวันเนี้ยต้นสองร้อยเปียร้อยเก้าสิบเคยเห็นไหม
ฮะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู
แต่อยากจะเปียสองร้อยยี่นะเกินต้นคุณเปียไม่ได้
อ่ะไม่ได้นัดแชร์คุณหมีถุยคุยเรื่องอะไรเนี่ยมาดูลิเก
เดี๋ยวเท้าเดือด ดูนาตาดนตรีดีกว่า
ลิเกก่อนจะเล่นอะ
เรื่องอะไรฮะ
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก อามาจากแขกรู้ไหมแขกอะไร
อ๋อ่ แล้วอะไร แขกอะไรฮะ
ไม่ใช่แขกขายผ้าแขกผ่อนของไม่ใช่อย่างนั้น
แขกมือกอง
แขกมือกลองของเราเนี่ย เขาเป็นคนนำลิเกมา
อ๋อ
วันนี้จะแสดงในท้องเรื่องกษัตริย์ใจสิงห์ลิเกเนี่ยถ้าเล่นให้โศกมันก็โศกดูกันแล้วร้องไห้ทั้งคืน
อ่า ว้ายไม่สนุกเลยครับ
เล่นให้ขำก็ขำ
อ่า
เล่นให้บูก็บูอย่างเช่นวันนี้ผมจะแสดงเรื่องบูบูล้างผลาญ กษัตริย์ใจสิงห์
มันสู้ใหญ่เต็มฟัดได้หรือเปล่า
คำว่ากษัตริย์ใจสิงห์นี่เป็นกษัตริย์ชาตินักรบ
โอ้โหมันเว้ย
เกียรติที่สุดคือเสียงพิณเสียงเพลง
อ่า
ชอบขี่ม้าดำกำทวน
โอ้โห
คุณลองคิดดูสิผู้ชายต้องคู่กับอะไร
ผู้หญิง
อ่ะแต่ไอ้กษัตริย์ใจสิงห์ตัวนี้เกลียดผู้หญิง
เป็นไปได้ยังไงวะ
มันบ้าหรือเปล่าคุณดู
โอ้โห
ฉากแรกพบกับกษัตริย์ใจสิงห์ชาตินักรบ
กษัตริย์ดุเหี้ยมโหดแหม่ถ้าทางเรื่องนี้มันแน่เว้ย
กษัตริย์ใจสิงห์เป็นกษัตริย์ชาตินักรบ
โอ้
เกียรติที่สุดคือเสียงพิณและก็เสียงเพลง เกียรติที่สุดคือผู้หญิง เจอผู้หญิงขวางหน้า ฆ่า เชือดคอ ผ่าอกควักตับลวงไตผ่าไส้ดึงกระเพาะขี้กระเพาะเยี่ยวมากิน้
เฮ ย
ทะลวงไส้
เดี๋ยว นี่มึงม้าดีดหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ประกาศไม่ได้ดูตัวเล่นเขาเลย
ทำไมล่ะคุณ
ประกาศดุดันเหี้ยมโหด
ก็ นี่แหละกษัตริย์ใจสิงห์
แล้วมึงดูซะก่อนเนี่ย นั่งหงอยไปกะลีแดกอยู่เนี่ย
<laughs> มันยังไม่ถึงเวลาดุ
แล้วดุเมื่อไหร่
ลืมบอกคุณไป
ทำไมฮะ
ไอ้ลิเกตัวนี้มันติดของ มันติดบุหรี่
อ๋อชอบบุรี
แต่บุหรี่นี่ไม่ดีนะ
ครับถูกต้อง
บุหรี่นี่ไม่ดีสูบแล้วไม่ดีเลยโดยเฉพาะคนที่ไม่ซื้อนี่ยิ่งไม่ดีใหญ่เลย
ฮะ
ขอเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
ทำไมล่ะ อ๋อ
อย่าไปสูบนี่ประกอบการแสดง
ครับ
ใกล้จะเลิกได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้นี่ต้องให้ได้กินก่อน เห็นไหมเห็นไหมแค่ผ่านจมูกเท่านั้น อีก
โอ้โห
เห็นไหม <laughs> หวัดดีก่อนสิลูกหวัดดีก่อน <laughs> เห็นไหมไปคาบหนังสือพิมพ์มาลูก เอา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 
ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะฤทธิ์บุหรี่อ้าวไฟชุดไปไหน
ไฟแช็ก แม่คนที่ไหนเรียกไฟชุด
บ้านผมฮะ
คนบ้านนอกเลยคุณ
อ่า
โอ้โห
เอาไปสักหน่อยเอาไปสักหน่อยเดี๋ยวดุคอยดู
อะไรวะบุหรี่จะดุได้ยังไง
ให้ควันเข้าไปในปอดผ่านลำไส้ใหญ่ออกไปทางกระเพาะเยี่ยวโผล่ออกจมูกเดี๋ยวดุ
จะ อือหือ
ซีดเข้าไป เห็นไหมตาเริ่มขวาง สอดสายหาส้นตีน คนดุนี่จะหาส้นตีนมาก่อน เห็นไหมเริ่มแล้ว และแล้ว และแล้ว
โอ้โหเฮ้ย
ไม่ใช่ไม้ เอาไม้ให้หน่อยแล้ว
กษัตริย์หลวงปู่จิ๋มข้าอินมาทุบอกอ่ะว่าคิดขึ้นมาน้ำตาตกอ่ะภายในหัวอกสอดเลน ผมเป็นกษัตริย์
โอ้โห
อ้าวหงอยซะแล้วเฮ้ย
หมดเชื้อ หมดเชื้อเอาไปทิ้งลูก
ผมเป็นกษัตริย์ได้สิ่งที่รักผู้หญิง ไม่เป็นเลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าดุจริงๆเว้ย
ทางนี้ลูก โอ้ย เสียงไม่ออก ยังไม่ดุ ยังไม่โหด
เพิ่มครับ
ไม่อำมหิต
เอามาแดกเลยไหม
อ้าว
ดุแล้ว
ทำไม
ดุแล้วครับ
แสบคอเหรอ
โอ้ยคอจะแตกอยู่แล้วก็ผมจะเลิกแล้วพี่ก็มาส่งให้อย่างเงี้ย
ประกอบการแสดงจริงๆแล้วเราไม่สูบ
สูบครับ
แต่สูบน้อย
แต่ผมจะเลิกแล้วครับ
ดีมาก
ผมจะเลิกซื้อผมจะขอพี่อย่างเดียวเลย
นิสัยไม่ดี
อ้าวเฮ้ยแล้วบอกว่าดุไงล่ะ
ดุเดี๋ยวดุ
อุ้ย ถ้าเสียงไม่มีพี่ช่วยทำ sound เสียงเอฟเฟกต์ให้หน่อยได้ไหมครับ
แบบไหนอ่ะ
แบบผมทำท่าแบบพี่ทำ lip ผมทำ lip sync แล้วพี่ทำเสียง sound อะ
อ๋อ
แบบเสียงหัวเราะอะไรเงี้ย
เสียงแห้งเหรอ
อ่า
จะช่วยให้
ช่วยหน่อยนะครับ
เออ
ในนามข้าพเจ้ากษัตริย์ใจสิงชาตินักรบ อ้าวไม่มันออกมาอย่างงี้อะ
เออ เอาหัวเราะแบบไหนครับ
เอาแบบอ้วอาอาแบบตัวโกงอะ
อ๋อตัวโกงเอ้ยคุณไม่บอกผมดิ
อ่า ในนามข้าพเจ้ากษัตริย์ใจสิงชาตินักรบ
เออ
ปล้นข้ามาแล้วสิบทิศไม่ไหวหน้าไหนก็ไม่กล้าขัดใจข้าพเจ้า คนอย่างข้าพเจ้าเกลียดเสียงพิณเสียงเพลงเกลียดผู้หญิงเป็นชีวิตจิตใจ มันมีสั้นมียาวพี่
ฮะ
มีสั้นมียาวถ้าอย่างนี้
ครับ
อ่ะอ้ว
อ๋อไหนลองลองก่อน
อ่า แวบเดียวพอ
อ๋อ
คนอย่างข้าพเจ้าถ้าชอบสิ่งใดใครมาขัดใจข้าพเจ้าฆ่ามัน เก่งมาก
เออเป็นนี่ว่ะ
ข้าพเจ้าเกลียดเสียงพิณเสียงเพลงเกลียดผู้หญิงเป็นชีวิตจิตใจ เราได้ทราบข่าวว่าที่ห้างเมอรี่คิงและบริษัทเอสทีวิดีโอมีทั้งผู้หญิงและเสียงเพลง เราไม่ชอบ เราจะไปทำลายหมดแล้วก็ยึดมาเป็นของข้าพเจ้าซะ ผมหาวครับ
โอ้โหแล้วมาหาว่าอะไรตอนนี้ล่ะ
อ้าวก็พี่ก็ดูสิถ้าผมอย่างเงี้ยหาวถ้าอย่างเงี้ย เอาที่พี่ทำเนี่ย
อ๋อต้อง กระเพื่อมตัว
เออพอผมก็เพิ่มตัว เราได้ทราบข่าวว่าเอสทีวิดีโอ มีทั้งผู้หญิงและเสียงเพลงเราจะไปทำลายซะเราได้รู้ว่าในห้างนั้นมีพนักงานขายกับผู้หญิงเราจะต้องไปทำลายแล้วก็ยึดมาเป็นของเขาไป
ทุย คนบ้าอะไรพูดด้วยหัวเราะด้วยวะเนี่ย
นี่ลิเกคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย เออ
บ้าหรือเปล่าเบื่อ
อะไร
มีต้นกำเนิดเสียงเพลงพะยะค่ะ
ไหน
นี่ไงกลองชุดนี้
เฮ้ยทำลายไม่ได้นะเนี่ย
ทำลาย ทำไม
มึงเห็นอย่างนี้นะเป็นแสนเลยนะเนี่ย
แสนกว่าบาท
แสนจะสกปรกเนี่ย
อ้าว ได้ข่าวว่าเขาจะเปลี่ยนแล้วนี่
อ๋อเปลี่ยนกลอง
เฮ้ยเปลี่ยนตลกเราเนี่ยให้ไปเล่นบริษัทอื่น
เออบริษัทเนี่ยดีแล้วของเขาดีเสียงดีฟังชัดภาพสวย
เออ ใช่
เราได้ทราบข่าวว่าห้างเมอรี่คิงมีทั้งผู้หญิงเป็นพนักงานและเราจะไปยึดห้างมาเป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้าเพราะที่นั่นมากมายด้วยสรรพสินค้าต่างๆ ประเทศของเราและเมืองของเราจะได้เจริญรุ่งเรืองแต่ก่อนจะไปเราจะหลับนอนเอาแรงสักตื่นหนึ่งก่อน ทหาร
พะยะค่ะ
ขณะที่ข้าพเจ้าหลับนอนห้ามมีเสียงผู้หญิงและเสียงอะไรมารบกวนเข้าใจไหม
พะยะค่ะ
ไม่อย่างนั้นแล้วก็มึงหัวห้อย
หัวขาด
จะหลับนอน
เอาโธ่
ไอ้ หงอยซะแล้วเฮ้ย
เอาสักหน่อย
หมดฤทธิ์เร็วจัง
เออยัง นอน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 
นอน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 
นอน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 
นอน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  นอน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 
เชื่อ
และแล้วกษัตริย์ใจสิงห์ก็ทรงพระบรรทม ในระหว่างที่กษัตริย์ใจสิงห์กำลังทรงพระบรรทมอยู่นั่นเองสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
พกเมียมาด้วยเหรอ
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย
กษัตริย์ใจสิงห์เป็นกษัตริย์ชาตินักรบเกียรติที่สุดคือเสียงเพลง แม่นางผู้นี้มาร้องเพลง
อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งแอบกระเตงพกเมียมาด้วยเสียดายหล่อเสียดายความรวยอยาก
ทำให้กษัตริย์ใจสิงห์ตกใจตื่น เฮ้ยตื่นตื่น โกรธ โมโห
ความสวยให้เป็นประโยชน์
โธ่ ตื่น
เมียมา
ตื่น
กูยังไม่ได้นอนเลย เอ๊ะ ใครวะ มาร้องเพลงได้ยินแต่ตัวไม่เห็นเสียง
ยินเสียงไม่เห็นตัว
เดี๋ยวให้เจอซะก่อนเถอะวันนี้เลยจะเป็นมาตายของกู
ของมัน
มันอยู่ไหนวะ
ว่าไงล่ะท่าน
นี่เธอกล้ามาร้องเพลงเหรอไปร้องที่อื่น
ฉันจะร้องตรงนี้
ร้องตรงนี้ ไม่ฮะอย่าตรงนี้ยียวนฮะ
อ๋อ
มันมีช่วงยีไม่ อะไรเงี้ยอ่า มึงกล้ามาร้องเพลงที่นี่ไปร้องที่อื่นกูไม่ชอบ
แต่ฉันชอบเสียงเพลงที่จะร้องตรงนี้
จะร้องตรงนี้ เราก็สัตว์ใจสิงไม่ชอบเสียงเพลง
แต่ฉันชอบเสียงเพลง
และโดยเฉพาะผู้หญิงเราเกลียดอยู่แล้ว แม่นาง ออกไปซะก่อนที่เราจะฆ่าแม่นางทิ้งซะ
ฉันไม่ออกไปที่นี้ที่ของฉันฉันจะร้องตรงนี้
ไม่ออกไป
นี่กูว่ามึงเล่นเองดีกว่าป่ะ กูชักเหนื่อยกว่ามึงแล้วนะเนี่ย พูดเองเออเองเถอะโอ้ยเหนื่อย
ว่านี่
แม่นาง
ทำไมล่ะท่าน
ไปร้องที่อื่นกูไม่ชอบ
แต่ฉันชอบเสียงเพลงที่ร้องตรงนี้
บอกว่ากูไม่มึงร้อง
ฉันจะร้อง
ถ้ามึงร้องกูจะเต้น
กูจะตบ
อ่ะกูจะตอบ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอ
อ่ะ
บัดซบ
เนี่ย
อ่า
พกเมียมาด้วยเหรอ
แม่ดำ
ชะ
ไปรอที่อื่น
เมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย
ข้าพเจ้าไม่ชอบ โธ่ เฮ้ยสู้ตีน
สู้มือ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
โอ้
เลิกแล้วค่ะ
ฟังไม่ได้
เลิกกับเขาแล้วค่ะ
อุดหู
ขอยังหรอกค่ะ
หู
คิดมีใหม่แล้วค่ะ
หู
มีแฟนและเขาหนึ่งคน
หู
ถูกแล้ว
หู
ก็ขี้บ่นจนหนูทนไม่ได้
ถูกแล้ว
บัดซบ ผีฟ้า
อยากบอกรัก
อ่ะ
สักนิดสัก
ทาทายัง
สักนิดก็พอ
ไม่เอา ออกไป
พอนะจ๊ะ
เราไม่ชอบ
ใจหน่อยใจ
โธ่ ทาทายังเฮ้ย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 ไม่ชอบ ไป
ก็พอ โอ้
แล้วแล้วแม่นางก็สลบสลายลงในอ้อมกอดของกษัตริย์ใจสิงห์ อ้าวเฮ้ย ทำไมไม่รับนางเอก
มันลงเร็วไปกูรับไม่ทัน
แล้วถ้าเกิดหัวฟาดไปแล้วเกิดตายล่ะ
อ้าวกูให้พี่ก่อยเป็นหัวหน้า
พี่ก่อยพี่เกี่ยวก็เป็นเจ้าของเอทีอยู่นี่
ใช้ภาพ slow motion
เอาอีกทีอีกที
บอกให้มันค้างไว้หน่อยดิ
เออหนูก็ค้างๆไว้หน่อยสิคะ สลบ เออ เห็นไหมมีสะพานโค้งโอ้โห อ้าว
ไอ้เลย
ทำไมกะ
อุ้ยจุกก็สิ
อะ
จุก
เฮ้ยจุกได้ยังไงมึงไม่มีไข่ ไม่ใช่ผู้ชายแต่ผู้ชายจุก
ผู้หญิงก็จุกไอ้บ้า
อ๋อไปโดนกระโหลกแก้มเขา สลบ กษัตริย์ใจสิงห์เป็นกษัตริย์ชาตินักรบแต่แต่เขาเกิดมาเขาไม่เคยสัมผัสกับเรือนร่างของสตรีมาก่อนเมื่อเขาสัมผัสกับเรือนร่างแม่นางผู้นี้เขาจึงลำพึงลำพันกับตัวเองขึ้นว่า
เอาละสิเอาเอาเอา ข้าพเจ้าไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงมาก่อน
ถ้ามึงถูกแล้วมึงจะทำไม
เอาละสิเอาเอาเอา ข้าพเจ้าจะแก้ไขให้แม่นางฟื้นขึ้นมา
ถ้าแม่นางฟื้นขึ้นมาแล้วมึงจะทำไม
เอาละสิเอาเอาเอา แล้วนี่ข้าพเจ้าจะทำยังไงกับแม่นางดี
เอาละสิเอาเอาเอา
เออ พี่มาเอาอะไรกับผมล่ะ
แล้วมึงเอาอะไรอ่ะ
อ๋อนี่เป็นสำเนียงบ้านโป่งราชบุรีบ้านผมนู่นเวลาเขาอุทานแล้วเขาบอกเอาละสิเอา
อ๋อกูคนรังสิตก็เอาเป็นเหมือนกันนี่
เอออุทานเหมือนกัน
อุทานเป็น
อุทานเหมือนกัน
เอาก็เสร็จหรือยัง
สลบ
โอ้
โอ้โหเรือนร่างไปไง
โอ้โห ไม่นึกเลยว่าแม่นางจะสวยเป็นกระเอือกอย่างนี้
นี่ เฮ้อเหงื่อมันออก
นี่นี่ผู้หญิงหรือกระอักหมาเนี่ย
ดูสิยิ่ง เฮ้อ ดูสิยิ่งมองใกล้ๆแม่นางยิ่งเหี่ยวย่นไปหมด
อ่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านพร้อมกันหรือยังครับท่าน
พร้อมแล้วครับ
และท่านผู้ชมที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้
ครับ
ช่วงเวลานี้ถึงเวลาสมควรแล้วครับท่านอ่ะดูกันทั่วๆเลย
เอ๊ะ เรื่องอะไรอะเอาขนมเข่งมาให้ดูเนี่ยฮะ บ้าหรือเปล่าเนี่ย จุกอีกแล้ว จุกอีกแล้ว สลบ
ข้าพเจ้าจะแก้ไขแม่นางฟื้นขึ้นมาดีกว่า
จะแก้ไขด้วยวิธีใด
เราจะใช้ยาผีบอก
ยาอะไรท่าน
ขี้ทั้งเจ็ดไมซิน
มีอะไรบ้างขี้หัวขี้ตาขี้มูกขี้ฟันขี้หูขี้เต่าและก็ขี้ที่ตูด
ยายี่ห้ออะไรฮะ
ขี้ทั้งเจ็ดไมซินแม่นาง
ขี้ทั้งเจ็ด
กว่าข้าพเจ้าจะช่วยแม่นางได้ข้าพเจ้าแสบทวารทั้งเจ็ดไปหมดแล้ว แม่นางเอ๋ยข้าพเจ้ากษัตริย์ใจสิงห์มาก่อนจิตใจข้าพเจ้าแกร่งประดุจเหล็กไหลแต่พอมาสัมผัสเรือนร่างของแม่นางสิจิตใจข้าพเจ้าอ่อนปวดเปียแต่อันนั้นก็ยังแข็งเป๊ก
อะไร
อ่ะ
อะ
นักแข้ง
อ๋อ อืม
อุ้ย
ไม่หลายตัวนะแต่
ไม่ไม่สบายเหรอพันขนาดนี้
ไม่ค่อยดีของไม่ลงทุน
เออเพราะเขาดี
ปากเสียนะมึงเนี่ยจริง
มึงนี่เฮี้ยจริงๆเลยแบบชอบปะ
ไม่ไม่เนี่ยรถของคว่ำมาแขนหักพันเอาไว้
เกรงใจพี่เสริมเว้นพูดอะไร
เกรงใจทำไมของไม่ดี
เออ ไอ้เชี่ย
ไอ้หมู ไอ้อ้วนได้ปากเสียจริง
แม่นางเอ๋ย
อะไรคะท่าน
ข้าพเจ้าเจอแม่นางครั้งแรกข้าพเจ้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกมากระอักกระอ่วนชอบกลมันจะขี้ก็ไม่ขี้จะตดก็ไม่ตด
เออ
นี่ชลอยว่ามันจะออกมาพร้อมกันเลย
เนี่ย เอาออกมาสักอย่างเถอะออกมาพร้อมกันไม่ไหวหรอก
ข้าพเจ้าขอพูดเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆว่าข้าพเจ้าขอออฟแม่นาง
เออสั้นเกินไป
อะยังไงอะ
I love you
I love you
I love you
love me love my dog
ฉันคนนะไม่ใช่หมานะ
เออ
แม่นางเราจะพาแม่นางสู่พระราชวังบางกะปิของข้าพเจ้า
อุ้ยที่บางกะปิมีวังด้วยเหรอ
อ้าวเป็นพระราชวังกลางน้ำ ตอนเย็นๆเราก็มานั่งดูจอกแหน แล้วก็จะมีหนูว่ายทวนน้ำมาเป็นระยะระยะ
โอ้โห
มีหนูว่าแล้วมีกลิ่นมาเตะจมูกไหม
ใช่แล้วพอวันดีคืนดีเสาร์อาทิตย์ยามว่างเราก็ไปช้อนลูกน้ำลูกไรเราไปขายตลาดกัน
นั่นมันสลัมแล้ว
ทำไมล่ะเจ้าเมืองอยู่สลัมไหมฮะ
นี่ อยากนั่งเรือ
เรือ
เรือไทไททานิกอ่ะ
ไททานิกใช่
อ่ะถ้าจะนั่งเรือไม่ยากไปที่แพพี่โก่งที่เมืองกาญ
อ๋อใช่นะก็มีเรือกล้วยด้วย
มีเรือกล้วย
ไม่เอาเขาอยากนั่งเรือไททานิกเขาเป็นโรสตัวเองเป็นอะไรนะ แจ็คดอสัน
ใช่เหรอ
มีแต่แจ็คดอสัน
แม่นางใช่เราจะพาแม่นางลงเรือไททานิกที่บางกะปิบ้านเรา
เฮ้ยนั่นมันคลองแสนแสบไอ้ห่า
ไปเรือ ทำไมอะ
ไททานิก
ไททานิกไง
เรือใหญ่ลงคลองแสนแสบได้เหรอ
มึงเคยไปหรือเปล่าทะเลสีอะไร
ทะเลสีฟ้าสีคราม
เออ บางกะปิบ้านเราสีน้ำเงิน
เฮ้ยน้ำเงินนะพวก
สีน้ำเงิน
ออกหมึกแล้วด้วยตอนเนี้ย
ขี้ตะไคร่สิ
เพื่อนเราอะความที่ไม่ไม่เคยไปไงนั่งเรือก็เอามือลาน้ำเล่นขึ้นมามือด้วนเลย
อ๋อ อะไรจะมาเน่าขนาดนั้นทุเรศ
ไปเหอะไปเที่ยววังท่านดีกว่า
แล้วจึงจับคาวา
อ่าลิเกเขาขี่ม้าเขาเรียกอาชา
ก็บ้านกูเข้าได้แต่มอเตอร์ไซค์
ม้ามีไหม
ไม่ไม่มี
เบียร์เอาม้ามาเม็ดหนึ่ง
คนละม้า
อ๋อ
และจึงจับอาชา เอ่ยมุ่งหน้าไป เอ่ย บางกะปิ